อยู่กับผมพี่นุชานะครับผมวันนี้ก็มาดูคำถามนะครับที่ inbox เข้ามานะครับ สวัสดีค่ะ หนูอยากทราบรายละเอียดการทำงานสายอำนวยการว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรบ้างหรอคะ อยากทราบข้อมูลแบบเจาะลึกเลย พอจะอธิบายให้หนูทราบได้ไหม โอเคนี่นะครับก็ เป็นคำถามของน้องที่ inbox เข้ามานะครับตอบไปทีละประเด็นก่อนแล้วกันมา หนูอยากทราบรายละเอียดการทำงาน ของสายอำนวยการว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนาะก็คืองานอำนวยการเนี่ยก็คือการทำงานที่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆเลย คล้ายๆกับพวกที่แบบทำงานในออฟฟิศนะ งานธุรการงานเอกสาร ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันที่อยู่บนสภ.อยู่บนสถานีตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นนครบาลภูธรนะครับก็มีเหมือนกันหรือว่าจะอยู่ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีงานอำนวยการเหมือนกันนะครับ เป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรบ้างหรอคะ ก็พูดเลยแล้วกันเนาะว่าการทำงาน เนี่ยเป็นเอกสารก็คือการไม่ว่าจะเป็นการรับหนังสือก็คือจากหนังสือภายนอกก็คือจากหน่วยงานต่างๆเทศบาลหรือว่าอำเภอหรือว่าจากพจว.หรือว่าจาก ภาคอย่างเงี้ยส่งมานะครับแล้วก็รับหนังสือแล้วก็แทงหนังสือให้กับผู้กำกับนะครับว่าหนังสือเนี่ยเป็นหนังสืออะไรแล้วก็ต้องมีรายละเอียดแล้วก็คัดกรองแล้วก็ค่อยแทงไปหาผู้กำกับว่า มีอะไรเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรก็แจ้งผู้กำกับไปแล้วก็เป็นการตอบหนังสือก็คืออาจจะแบบว่าเขาอาจจะขอรายชื่อมาอย่างเงี้ยก็จัดกำลังพลไปส่งรายชื่อไปอย่างเงี้ยก็คือการตอบหนังสือนั่นเองนะครับผมที่ผมเห็นนะในบนโรงพักนะครับก็เคยสัมผัสงานนี้อยู่ นิดหน่อย ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเบิกอาวุธปืนบางที่อาจจะมีกำลังพลที่น้อยนะครับเขาแค่คนเดียวทำหลายหน้าที่แต่ในส่วนนี้ที่ผมรู้จักมานะว่าอำนวยการได้ทำอะไรบ้างก็คือเกี่ยวกับอาวุธปืนมีดอะไรต่างๆเกี่ยวกับ บ้านพักอุปกรณ์ต่างๆซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยก็จัดงบจัดสรรแล้วก็สำรวจก็มีเหมือนกันนะครับเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการรายงานนะครับทุกวันนี้ต้องมีรูปภาพมีไฟล์และก็มีกลุ่มไลน์ที่สามารถส่งเข้าไปได้รายงาน ประจำสัปดาห์เวลามีการฝึกประจำสัปดาห์เราอาจจะได้ไปถ่ายรูปถ่ายภาพเก็บภาพรายงานว่ามีการฝึกแล้วก็รายงานเกี่ยวกับงานต่างๆก็รายงานเข้ากลุ่มไลน์แต่ละอย่างนั่นเองนะครับผมเพิ่มเติมมีของการลาพักผ่อนการลา ช่วยภรรยาคลอดบุตรหรือว่าลาอุปสมบทหรือว่าเกี่ยวกับการลากิจต่างๆเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกันหรือว่า เกี่ยวกับหนังสือที่เขาร้องเรียนเข้ามาเราก็ต้องทำหนังสือเกี่ยวกับตัวนี้ด้วย และนอกจากตัวนี้ก็คือการจัดกำลังพลนะครับ ก็จะเป็นการปรึกษากับผู้กำกับหรือว่าหัวหน้างานนะครับ ว่าจะจัดกำลังพลยังไง เพราะว่างานตำรวจเนี่ยคนที่สอบสายปราบปรามมานะ ก็อาจจะทำงานได้ทั้ง5สายงานที่ผมเคยทำคลิปไปว่าสายปราบปรามทำงานอะไรได้บ้างเนาะปีนี้อาจจะเอาคนที่ทำงานจราจรไปทำงานเป็นสายตรวจหมวกทอง หรือว่าสายตรวจหมวกทองสลับกันไปก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เราก็ได้ทำเกี่ยวกับเอกสารการจัดกำลังพลด้วยนะครับ การตอบจัดกำลังพลไป ถวายงานรักษาความปลอดภัย งานรับเสด็จ หรือว่างานต่างๆคอฟออะไร สรุปอีกครั้งนะครับว่างานอำนวยการเนี่ยก็คือการทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็หยุดตามวันหยุดราชการทำบนโรงพักเกี่ยวกับเอกสารทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับงานอำนวยการเนาะโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับนุชา พาสนุกนะครับ สวัสดีครับ